สวัสดีเจ้า จื้อน้องแป้งนะเจ้า เป็นพยาบาลวิชาชีพ วันนี้เราจะมาอู้เกี่ยวกับเรื่องแผลนะเจ้า แผลก็คือก๋านบาดเจ็บของผิวหนังนะเจ้า ซึ่งอาจเกิดจากก๋านโดนมีดบาดหรือว่าก๋านหกล้มนะเจ้า ซึ่งถ้าแผลตี้บ่หนักหนาสาหัสเต้าใด เฮาก็สามารถใจ๊น้ำเกลือในก๋านล้างแผลได้เจ้า อยากล้างแผลเองตี้บ้านเยียะได้ก่อ ถามว่าทำได้ก่อ ได้เจ้า เฮาทุกคนสามารถล้างแผลตี้บ้านได้ แต่ว่าอาจจะเป็นแผลถลอกนะเจ้า ถ้าเป็นแผลถลอก เฮาก็สามารถใจ๊น้ำเกลือในก๋านล้างแผลได้ สมมุติว่าน้องแป้งมีแผลถลอกตรงนี้นะคะ สามารถใจ๊น้ำเกลือล้างได้เลย หรือว่าถ้าเฮามีอุปกรณ์เยอะกว่านั้นก็คือ 1 แอลกอฮอล์นะคะ 2 น้ำเกลือนะเจ้า 3 ก็คือสำลีเจ้า ครั้งแรกก็คือแผลเฮาอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นแผลถลอก เฮาใจ๊สำลีชุบแอลกอฮอล์นะเจ้า เช็ดรอบแผลถลอกก่อนนะคะ 2 ก็คือในส่วนของแผลตี้ถลอกนั่น เฮาก็ใจ๊สำลีชุบน้ำเกลือนะเจ้า เช็ดบริเวณแผลนะเจ้า เช็ดจากข้างในนะเจ้า วงกลมออกไปสู่ข้างนอก อันนี้ก็คือก๋านทำความสะอาดแผลอย่างนึ่งนะคะ